เวลาพูดถึงคนรวยใน EP นี้เนี่ยผมไม่ได้หมายถึงเกิดมาแล้วรวยเลยนะครับแต่ว่ามันต่างกันยังไงทำไมบางคนจนแล้วก็ยังจนต่อไปเรื่อยๆจนมาสุดท้ายกับบางคนเฮ้ยจนแล้วก็ค่อยๆฐานะดีขึ้นจนร่ำรวยได้ภายในหนึ่งช่วงชีวิตที่มันต่างกันก็คือว่าคนกลุ่มหนึ่งจะมองเห็นแต่ข้อด้อยของตัวเองฉันรวยไม่ได้เพราะว่าการศึกษาฉันน้อยฉันต้นทุนน้อย connection ไม่มีฉันเป็นเด็กต่างจังหวัดตัดมากลุ่มหนึ่งจนเหมือนกันแต่มองแต่โอกาสมีอะไรบ้างฉันทำชีวิตฉันจะดีขึ้นได้ยังไงฉันจะร่ำรวยยังไงมี2-3ตัวอย่างที่ผมชอบมากเนาะโอเคผมจำได้เลยตอนนั้นสัมภาษณ์คุณชูชัยคือที่บ้านไม่มีข้าวกินต้องแบบวิ่งไปขอข้างบ้านเนี้ยแม่ตีเนี้ยหรืออย่างคุณตันเองก็เริ่มต้นจากขายหนังสือพิมพ์เนี้ยครับหรืออย่างคุณจูนเจ้าของ WHA นะคือเมื่อก่อนเป็นเซลล์ยานะเป็น detail ยาแต่กลุ่มนี้คือไม่ได้บอกว่าไม่ลำบากนะแต่เขาไม่ได้มัวแต่โฟกัสว่าชีวิตเขาแย่ยังไงมีแต่เขาโฟกัสว่าแล้วชีวิตเขาจะดีขึ้นได้ยังไงอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นเลยนะว่าคนรวยมีคือเขาลงทุนกับการเรียนรู้ตลอดเวลาครับแม้ขนาดร่ำรวยแล้วนะยังรู้สึกเลยว่าฉันยังมีบางอย่างที่ฉันไม่รู้